พี่เล่าให้ฟังเมื่อก่อนอ่ะเขาสอนเซลล์กันยังไงรู้ป่ะ อยากรู้ป่ะนายพี่แม่งโคตรเก่งเลย สอนพี่สมัยเด็กๆ เขาสอนให้พี่อ่ะสอนเซลล์เฮ้ยไปดูถังขยะดิสอนให้พี่คุ้ยขยะ พี่ต้องคุ้ยขยะแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันแล้วดูแล้วเขาจะให้วิเคราะห์ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในห้องนั้นในห้องนั้นมีคนกี่คนมาใช้กินอะไรกันบ้างห้องประชุมอ่ะบางทีแล้วอ่ะมันมีขยะของคู่แข่งหรือมันมีเศษกระดาษคู่แข่งราคาของคู่แข่งบางทีอ่ะแม่งไปเห็นราคาหรือบางทีอ่ะนั่งโต๊ะลูกค้านะ ตาเราจะสอดส่ายปึ๊บปึ๊บปึ๊บสอดส่ายหมดเลยราคาลูกค้าอยู่ไหนวะเขาเจ้าอะไรบ้างอ่ะมียี่ห้ออะไรบ้างอ่ะคู่แข่งคุณต้องรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่หลักเลยนะของเซลล์คุณจะต้องรู้จักคู่แข่งหนึ่งคู่แข่งคุณคือใครราคาเขาเท่าไหร่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใครเป็นคนพิจารณาโครงการคุณหรือใครเป็นแค่แบบ influ เฉยๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถูกสอนในกระบวนการของการสอนเซลล์สมัยก่อนซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ละเลยไปเยอะ แต่ว่าเซลล์สมัยก่อนเนี่ยฝึกหนักมากแล้วก็เข้าไปดูปุ๊บอ่ะคุณเข้าไปในห้องประชุมอ่ะคุณต้องรู้นะแอร์ยี่ห้ออะไรโต๊ะยี่ห้ออะไรเก้าอี้ยี่ห้ออะไรคอมพิวเตอร์แต่ละอันยี่ห้ออะไรทีวียี่ห้ออะไรโปรเจคเตอร์ยี่ห้ออะไรคุณรู้หมดเพราะคุณจะรู้อะไรคุณจะรู้ taste ของคนนั้นๆเจ้าของบริษัทนั้นหรือว่า ซี อี โอ นั้นๆที่เขาเลือกของอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแม่งมีแต่ของจีนหมดคุณก็รู้ว่าไอ้คนคนนี้แม่งชอบของถูกถ้ามันมีแต่ของยุโรปหมดอ่ะคุณรู้ว่า taste เขาเป็นยังไงมันจะรู้หมดเลยเขาเรียกว่าเห็น pattern หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สมัยก่อนเขาสอนกันอ่ะเขาสอนให้คุ้ยขยะเพราะว่าเขาเรียกอะไรคุ้ยอ่ะ dig อ่ะ ลึกไปลึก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 ไปเรื่อยๆแล้วดูทั้งหมดดูให้ครบนะครับแม้แต่ขยะก็ต้องดูด้วยเหมือนกัน